สวัสดีครับ สมานไทเหล็กเวทีกทมนะฮะ ก็ วันนี้ก็ มารีวิวตัวบันไดนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้า แล้วก็รอบนี้นะครับ เห็นบอกว่าลูกค้าจะมีเวทีเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ แล้วก็ อยากจะได้บันไดของเราไปใช้ร่วมกับอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีตัว แปลงนะครับ จากเวทีอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีตัวแปลงนะฮะพอใส่ตัวแปลงก่อนนะครับ แล้วจึงจะเอาตัวบันไดของเราเนี่ยเอามา พาด ใช้กับ ตัว ของเวทีอลูมิเนียมนะครับ ที่ลูกค้ามีเวทีแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ มีสอบถามกันมาหลายเจ้าแล้วนะครับ ว่า อยากจะได้บันไดนะฮะไปใช้งาน ร่วมกับเวทีแบบอลูมิเนียมนะครับ ได้ไหมนะฮะ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ก็จะมีตัวแปลงตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแปลงแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเอาตัวบันไดของเรามาใส่นะฮะ พอสวมลงล็อกนะฮะในรูของขา เวทีอลูมิเนียมนะฮะ ก็หลังจากนั้นเราก็จะหมุนน็อตนะครับ หมุนน็อตตัวนี้จะใช้ประแจหมุนให้แน่นหรือมือหมุนก็ได้นะครับ ตัวนี้พอประมาณนะครับ พอ หมุนล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะได้เอาบันไดมาวาง จุดนี้ก็จะเป็นจุดต่อ ของบันไดนะครับ พอยึดติดตั้งตัวขานี้แล้วนะฮะเราก็ใช้บันไดของเรานะครับ ก็จะมาสวมการใช้งานก็จะเหมือนกันนะฮะเหมือนกันกับ บันไดของอลูมิเนียมนะครับ ก็สวมลงในล็อกนะครับ พอหลังจากนั้นก็ได้ระดับที่เราต้องการแล้วก็จะได้ล็อก ตาม step ที่ให้มันเหมาะสมกับเวทีนะครับ ก็มีลูกค้าสอบถามนะครับ เป็น บันไดแบบนี้นะฮะ ของเราแล้วก็จะเอาไปใช้งานร่วมกับเวทีอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีตัวบันไดแล้วก็จะมี เพิ่ม ตัวแปลงนะฮะตัวแปลงเพื่อที่จะใส่กับบันไดของเราได้นะครับ ใครสนใจนะครับจะเป็นบันไดของเราแล้วก็เอาไปใช้กับตัวเวทีอลูมิเนียมนะฮะก็เอาไปใช้งานร่วมกันก็จะประมาณนี้นะครับ สมานไทเหล็กเวทีกทมนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ